หนึ่งเกี่ยวกับ คดีที่ดินรัชดานะครับหน้า 145ไม่ใช่ 145ใช่ 145 เพียงแค่ 5 หน้าเนี่ย อาจารย์สมรักษ์จากกระบวนคนอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาได้สรุปว่าตกลงแล้วคำวินิจฉัยนั้นมัน ใช้วิเคราะห์คำวินิจฉัยคดีที่ดินรัชดานั้น วิเคราะห์อย่างไร จำเลยผิดจริงไหมหรือไม่อย่างไร ผมไม่ต้องไปชมอ่านเอง นี่ ซื้ออ่านเองนี่นะฮะ แต่ผมได้มาฟรีนะฮะข้าแต่ศาลที่เคารพ สมรักษ์จากกระมวลผลนะครับรำลึกถึงอาจารย์สมรักษ์ มีเรื่องการเสนอการถอดถอนประธานาธิบดีสหรัฐนายโจเซฟโรบิเนตไบเดน ซึ่งผู้ซึ่งเสนอ
My first reaction is it continues to show
ให้มีการถอดถอน ผู้ซึ่งเสนอญัตตินี้
the two-tier system in America.
คือประธานสภาผู้แทน ราษฎร ของสหรัฐ
If you are the president's leading political opponent,
สมาชิกสภาผู้ แทนราษฎรเควินแมคคาร์ธีเขาได้กล่าวถึง
the DOJ tries to literally
การเริ่มกระบวนการไต่สวน
put you in jail until the president.
เพื่อขอถอดถอนประธานาธิบดีไบเดน
If you are the president's son, you get a sweetheart deal.
ว่าสิ่งเหล่า นี้คือข้อกล่าว
Now, this does nothing to our investigation.
หาเรื่องการใช้อำนาจโดยมิชอบ
It actually
และการขัดขวางกระบวนการยุติธรรม
should enhance our investigation because the DOJ should not be able to withhold
และการ ทุจริต และต้องการการสอบสวนเพิ่ม
any information now,
เติมจากสภาผู้แทนราษฎร
saying that because of pending investigation.
นั่นคือเหตุผลว่าทำไม ในวันนี้
They should be able to provide Chairman Comey. Do you think it's equal and fair
จึง เสนอให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาเปิดการไต่สวนเพื่อมีการถอดถอนประธานาธิบดีไบเดน
that a political opponent is going to be given jail time, but a
ท่าทีของสสแมคคาร์ตี้
presidential son, and if you compare this
เป็นการกำหนดกรอบ วาระสภาผู้แทน ราษฎรที่มีความ
to other individuals in America that have these same
แตก แยกกันมาร่วมหลายเดือน
accusations against them, the same crimes that they had been guilty of,
ซึ่งอาจจะ กระทบต่อความพยายาม ของบรรดาสสที่จะหลีก
that they were proposed to have 10 years, another time period?
เลี่ยงเหตุการณ์ ปิดการทำงานของหน่วย งานรัฐ
I think that's a continue to follow whatever information
หรือ government shutdown และอาจจะเพิ่มแรงหนุนในการเลือกตั้ง
leads us to.
ประธานาธิบดีสหรัฐ
We've watched time and again.
ปี 2024 ที่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์หวังที่จะกลับคืนสู่ทำเนียบขาว
I mean, remember what we have found so far, that the president's family
ที่ผ่านมาพรรครี พับลิกันที่มีเสียงข้าง
builds nothing,
มากแบบปริ่มน้ำในสภาล่าง
owns no offices, but we've
ได้กล่าวหาประธานาธิบดีไบเดนว่าได้รับผลประโยชน์จาก การดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดี
Around the world in 5 days is interesting.
ในช่วงปี 2009 ถึง 2017 จากการที่ฮันเตอร์ไบเดนบุตรชายของเขาดำเนินธุรกิจ
Well, as one of my staff members said,
ในต่างประเทศ แต่ไม่เคยมีการยืนยันด้วยข้อมูลหลักฐานใดๆอันนี้อย่างน้อยสื่อก็รายงานว่า
the engagement with
ไม่มียืนยันข้อมูล
Island Forum,
แต่จริงมันก็มีข้อมูลอยู่พอสมควร
our strengthened alliances with the Philippines and Laos.
หากประธานสภา ผู้แทนราษฎรสหรัฐสำเร็จในการยื่นญัตตินี้แล้วหลังจากนี้มีการถอดถอนจริงไม่ได้แปลว่าการถอดถอนมันเกิดขึ้น ก็คือว่า impeach มันเหมือนเป็นการดำเนินการ
And one of the things that is going on now is China's
ให้มีการ ประกาศว่าประธานาธิบดีเนี่ยมีมลทิน
beginning to change some of the rules of the game.
แต่ว่าการถอดถอนออกจากตำแหน่งมันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะคำว่า impeach มันเหมือนกับแปลว่าถอดถอน แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าถอดถอน พอโดน impeach เนี่ยทรัมป์ก็โดน impeach แต่ไม่ได้โดนถอดถอน ถอดถอนคือ removal from office impeach คือ impeach ไม่ต้องแปลภาษาไทยก็ได้ impeach เอาง่ายๆคือการกล่าวหาและเป็นการระบุว่าคนนั้นผิด แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นถูกพิพากษา คือมันเป็นการติดตีตราบาปอะพูดง่าย โฆษกทำเนียบขาวเขาระบุผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ว่าพรรครีพับลิกันไม่ได้แสดงหลักฐานในการกระทำความผิดใดๆว่ากันว่าสสจากพรรครีพับลิกันขุ่นเคืองอย่างหนัก Voice of America รายงานอ้างอิงจาก Reuters ว่าเมื่อครั้งที่สภาล่างที่เดโมแครตครองเสียงข้างมากในอดีตได้มีการเดินหน้าทำการขอถอดถอนประธานาธิบดีทรัมป์ถึง2ครั้งในปี 2019 และ 2021 แต่วุฒิสภาสหรัฐมีมติว่าอดีตผู้นำสหรัฐไม่ได้มีความผิดทั้ง2ครั้งเช่นกัน ทำให้สสรีพับลิกันสายแข็งบางส่วนพยายามกดดันที่จะปลดแมคคาร์ตี้
That's why today I am directing our House committee to open a formal impeachment inquiry
หากเขาไม่เดินหน้ากระบวนการขอถอดถอนประธานาธิบดี Biden ให้ได้
into President Joe Biden.
อีกทั้งยังต่อรองให้เดินหน้ากระบวนการดัง
This logical next step will give our committees the full
กล่าวก่อนการพิจารณางบประมาณ ด้วย ในประวัติศาสตร์
The common cause of our time.
การเมืองอเมริกันไม่มีประธานาธิบดี สหรัฐอเมริกาคนไหนเคย
Let us honor September 11th by renewing our faith in one another.
ถูกถอดถอนจาก ตำแหน่งจาก กระบวนการดังกล่าว ทว่ากระบวนการไต่สวนเพื่อ
Let us remember who we are as a nation.
ขอถอดถอนกลับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อย ครั้งมากขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้นำไปสู่
We never forget.
การถอดถอนจริง
We're never afraid.
ผมใช้ศัพท์ภาษาไทยแบบที่ คนซึ่งตามผลงานปปช.ในแต่ละครั้งจะอาจจะเข้าใจตรงกันก็คือว่า impeach มันเหมือน impeach ในทางปฏิบัติมันเหมือนอะไรรู้ไหมฮะ มันเหมือนชี้มูลความผิด แต่ว่ามันเป็นมูลความผิดซึ่ง ไม่ได้มีผลในการถอดถอน เพราะฉะนั้นยิ่งไปกว่านั้นนะฮะ มันแย่ขนาดนี้ไหมฮะเวลาที่ผมบอกว่าเฮ้ย ผมเชื่อว่าในคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติมีคนซึ่งเก่งๆเยอะ มีคุณภาพเป็นคนดีผมไม่มีปัญหาแต่ผมมีปัญหา กับการที่องค์กรอิสระ เช่นนี้ ซึ่งไม่ได้เชื่อมโยงประชาชนปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบ สามารถชี้มูลได้แล้วคนซึ่งถูกชี้มูลเนี่ย ต้องหลุดจากตำแหน่ง ของสหรัฐเนี่ยนะฮะโทษทีขออภัยสหรัฐอเมริกาไม่ได้ดีที่ทุกเรื่องนะแต่เขาดีเรื่องหนึ่งคือเขาเชื่อมโยงกลไกต่างๆกลับมาที่ประชาชนถ้าเป็นกลไกซึ่งจะถอดถอนคนซึ่งมาจากการเลือกตั้งแต่แม้กระทั่งสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐ ที่มีอำนาจ ในการ impeach เนี่ย ยังไม่มีอำนาจในการถอดถอนเลย คือหมายความว่าเขา impeach เนี่ยเขาชี้มูลเนี่ยนะฮะ ประธานาธิบดีต่อให้ผิด ก็ไม่ต้องออก ขั้นตอนในการให้ออกเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งซึ่งยากมาก เพราะฉะนั้นไอ้มาตรฐานของเราซึ่งองค์กรอิสระซึ่งไม่ได้เชื่อมโยงกับประชาชน เสร็จแล้วถูกจัดให้เป็นองค์กรกึ่งตุลาการสำนวนใช้เป็นสำนวนหลักในการพิจารณาคดีในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเสมอคือพูดง่ายๆคือว่าเมื่อปปช.ชี้มูลแล้วเดินเรื่องฟ้องไปโอกาสที่ชนะมีสูง การแค่ปปช.ชี้มูลแล้วนักการเมืองต้องสิ้นสภาพเนี่ยนะ มันเป็นมาตรฐานที่ผิด ถ้าผมได้แก้รัฐธรรมนูญนะฮะปปช.เนี่ยนะฮะไปครับไปฮะ พร้อมกับศาลรัฐธรรมนูญ คุณแก้สองอย่างนี้นะฮะรับรองฮะ รับรองครับเดี๋ยวคนจะบอกว่ารับรองก็มีการทุจริตคอร์รัปชันไม่ใช่ฮะ รับรองฮะ accountability ต่อประชาชนเกิดขึ้น และจะไม่มีการสกัด ดาวรุ่งทางการเมืองซึ่งเข้าถึงอำนาจได้เพราะประชาชนต้องการให้เข้าถึงอำนาจ คุณจะสกัดเขาคุณก็ยึดเลยดิยึดเลย ยึดเลย work กว่าอย่างน้อยมันชัดเจน ไม่ใช่แฝงมาอยู่ในคราบของสิ่งที่มันเป็นอยู่และต้องอยู่ในรัฐธรรมนูญ ยังไม่ได้ทำอะไรผิดโดนชี้มูลอ้าวไปแล้ว ขนาด impeach ในสหรัฐประธานาธิบดียังไม่ต้องออกเลย
Been with me.
นะครับเพราะฉะนั้นก็เควินแมคคาร์ธีเขาเริ่มต้นกระบวนการไต่สวนเพื่อขอ
I'm just returning from the G20 summit in India, where we strengthened America's leadership on the global stage,
ถอดถอนประธานาธิบดี ก็เป็นการ ไต่สวนนะครับนับว่าเป็นความพยายามของสภาผู้แทนที่จะถอดถอนประธานาธิบดีไบเดนในรอบนี้เขา
followed by a historic trip to Vietnam, where we transformed our partnership in one of the most critical regions in the world.
ถือว่าประธานาธิบดีไบเดน นั้นใช้อำนาจโดยไม่ ชอบขัดขวางกระบวนการยุติธรรมและการทุจริต
These trips are a essential part of how we're going to ensure the United States
เขาถือว่าความผิด เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยที่เป็น รองประธานาธิบดีในยุคของบารักโอบามาด้วย
is flanked by the broadest array of allies and partners who will stand with us and deter any threat to our security.
ซ้ำไป อันนี้ก็เป็น ข่าวใหญ่เช้า วัน นี้นะฮะจากการเมืองในสหรัฐ